สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำไวโซน สารกำจัดวัชพืชชนิดเข้มข้นแบบเผาไหม้ ท่านอาจจะแปลกใจว่าคำว่าเผาไหม้หมายความว่าอะไร หมายความว่าฉีดพืชที่ส่วนไหนตายตรงส่วนนั้นนะครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับชาวสวนปาล์มที่มีปัญหาเรื่องเฟิร์นที่ขึ้นอยู่ในร่องใบของต้นปาล์ม แล้วทำให้มีปัญหาทางด้านวัชพืชหรือโรคพืชที่แอบซ่อน หรือใช้เป็นพาหะในการซ่อนตัวอยู่ หรือเป็นแหล่งหลบซ่อนของแมลงศัตรูพืชนะครับ ใช้ไวโซนนะครับ ฉีดพ่นเพื่อกำจัดวัชพืชและวัชพืชชนิดอื่นๆ ที่ต้องการความรวดเร็วในการกำจัด เพียงแค่ฉีดพ่นภายใน สี่ ชั่วโมง จะเห็นผลทันทีว่าวัชพืชตายแล้ว ได้ผลดีเยี่ยมแน่นอน ใช้ไวโซนตราเข้แดง ขอบคุณครับ